ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับได้มาอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็อยู่ติดติดอำเภอสำโรงของจังหวัดอุบลนะครับ
เบญจรัตน์
วันนี้นะครับเราก็จะมาแปลงพริกนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมแปลงพริกเนี่ยทางด้านหลังนี่จะสวยมากทางด้านหน้าเนี่ยทำไมกระยอมกระยำนะครับเหลืองๆบ้างอะไรบ้าง มีปัญหาตรงไหนนะครับทำพร้อมกันทำไมเป็นแบบนี้นะครับวันนี้ก็อยากจะมาถามพ่อลุงนะครับสาเหตุที่เป็นลักษณะแบบนี้จะได้ช่วยกันแก้ไขนะครับวันนี้ครับครับพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมชื่อนายกำจัดรองเมืองครับบ้านหนองหินหมู่สิบห้า ตำบลหนองกรุงอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับวันนี้ก็มาพ่อพอดีมาเจอพี่สุนทรในแปลงด้วยนะครับวันนี้ก็อ่า
ครับสวัสดีครับ ผมสุนทรเชื้อสิงห์นะครับ สมาชิกผู้นำอุบลศรีสะเกษครับ
ครับก็อยากให้พ่อเล่านะครับว่าเอ๊ะทำไมสิบแถวทางด้านหน้ากับทางด้านหลังอีกเป็นไร่ๆกับสองไร่เนี่ยทำไมมันแตกต่างกันเห็นชัดเลย
ผมว่านึกว่าดินมันไม่ดีครับ มันเป็นดินโพนดินอะไรล่ะ
ดินที่เอามาจากที่อื่นใช่ไหมครับพ่อ
ที่ครับมาจากที่อื่นครับดินเป็นดินโพน จ้างรถเข็นมา
อ่านะครับก็อยากถามพี่สุนทรที่เข้ามาบ่อยๆนะครับว่าดินโพนนี่มันเป็นลักษณะแบบไหนพี่
อ๋อดินดินเขาเรียกว่าดินเหนียวครับเป็นเป็นดินปลวกที่ที่ก่อขึ้น
ดินเหนียว
อืม
มา แต่ดินที่ที่ที่พี่น้องเห็นตรงนี้มันจะเป็นดินที่อยู่ลึก อยู่ลึกเวลาขุดอ่าแมคโครขุดมาเนี่ยมันจะไม่มีธาตุอาหารนะครับ
อืม
มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ถ้าดินไม่มีธาตุอาหาร มันก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าพี่น้องเจอสภาพแบบนี้ให้นึกได้เลยครับว่าดิน ไม่มีธาตุอาหารนะครับ ค่อยเติมค่อยเพิ่มลงไปว่าเราจะเพิ่มเติมตรงไหนของยูนิไลฟ์เรามีอยู่แล้วนะครับ
ครับก็อยากแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า เวลาเราปลูกพริกเนี่ยนะครับอีสานโดยเฉพาะเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องพื้นที่ปลูกเนาะ
ครับ
ครับ
นะครับดังนั้นพื้นที่ปลูกปั๊บเนี่ยทำนาเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในลุ่มๆดอนๆแบบนี้นะครับ
ครับ
เขาก็จะไถนะครับเอาเขาเรียกว่าเอาที่สูงๆเนี่ยใช่ไหมฮะมาทำมาทำเป็นแปลงพืชผักไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือเป็นอะไรเนี่ยส่วนใหญ่อีสานจะทำแบบนี้
ครับ
นะครับมันก็เลยเขาเรียกว่าตรงไหนที่ ดินดินโพนที่มันลึกหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ดินลึกหน่อยแล้วเรามาถมเนี่ย นะครับธาตุอาหารมันจะไม่ค่อยมีแบบพี่สุนทรว่า
ครับ
นะครับดังนั้นเราก็ต้องรีบแก้ไขนะครับวันนี้มาก็เป็นโอกาสเลยนะครับเข้ามาพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ถามเลยว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรหัวหน้าแก้ให้หน่อย นะครับที่จริงพี่สุนทรนี่ก็เก่งอยู่แล้วนะครับก็จะได้ช่วยกันนะครับดังนั้นแปลงนี้ก็แนะนำพ่อเนาะว่าเราต้องใช้ตัวยูโอนิกนะครับยูโอนิกเนี่ยผสมน้ำนะครับยูโอนิกสามสิบซีซีเนี่ยนะครับปล่อยมาถ้ามีสายน้ำหยดก็ปล่อยทางสายน้ำหยด
ครับครับ ครับ
ถ้าไม่มีเราก็ใช้เครื่องพ่นนะครับเปิดหัวฉีดเลยหรือเอาหัวฉีดออกก็ได้
ครับครับ ครับ
นะครับฉีดเป็นรูปน้ำนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันฉีดไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าแปลงนี้เห็นพ่อบอกไม่ใช่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเลยใช่ไหมฮะ
บ่บ่ครับบ่ได้ใส่เลย
ดังนั้นต้องรีบช่วยนะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับนอกจากยูโอนิกเรายังมีพวกไบโอซอยนะครับแต่ยูโอนิกเนี่ยจะประสิทธิภาพเป็นรูปน้ำนี่จะดีมากนะครับให้ใช้นะครับแล้วก็ต่อไปให้ใช้กับเขาเรียกว่ายาเชื้อราได้
ครับ
นะครับเมทาเล็กติลป้องกันรากเน่าโคนเน่า นะครับเดี๋ยวมันก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับในส่วนของที่เราเห็นเนี่ยครับใบมากๆเนี่ยนะครับ พอเราสามารถที่จะเอาใบข้างล่างเนี่ยนะครับออกได้นะครับออกให้เหลือแต่ปลายยอดได้เหมือนเขาทำสาวอ่ะ
อืม
ในมุมหมอพืชที่ที่พ่อเคยเห็นนะนะครับ
ครับครับ
มันมันไม่ตาย นะครับเพราะต้นเองอ่ะมันก็แข็งนะครับมันก็แข็งก็ใช้ลักษณะแบบนี้แล้วส่วนทางใบนี่เราก็ต้องป้องกันเพลี้ยไฟใช่ไหมฮะก็ปกติเวลาเราฉีดชุดเนี้ย นะครับดังนั้นแปลงเนี่ยสิบ สิบร่องแรกนะครับเราก็ใช้ชุดบำรุงไปก่อนบำรุงใบบำรุงต้นไปก่อนนะครับหลังจากนั้นไอ้ทางด้านหลังเนี่ยเราก็ใช้ชุดเขาเรียกว่า
โอ้ยธกสมาตรวจหน้า
ทำดอกได้นะครับตัวนี้นะฮะก็ อยากให้ คุณลุงนะครับรีบปฏิบัติเลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปไถทิ้ง
ครับ
นะครับวันนี้ก็พ่อลุงอยากจะฝากอะไรไหม นะฮะสำหรับคนที่เป็นด้วยกัน
เอาไปจังเดียว
เอาบอกเลยครับเอา
อ่า
จักจะว่าจังไดเนาะ
เอาประทับใจจังไดครับ
ประทับใจยังไงฮะประทับใจไหมที่ใช้ยายูนิไลฟ์
ครับครับประทับใจครับดีที่สุดดีของเขาอยู่ครับ
อ่าดีกว่าปีกายนี่ไหมฮะ
ครับนี่คือปีกาย
ปีกายนี่ไม่ได้ใช้เลย
ครับ ครับ
นะฮะ
ปีนี้ใส่แต่ยาฉีดบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ขี้ฝุ่นเลย
อ่านะครับ
ใส่แต่ปุ๋ยเขากับแต่ยาฉีดเท่านั้นครับ
อ่า
ดีดีของเขาอยู่
ครับก็ฝากพี่น้องเกษตรกร
ครับหาพี่น้องนะครับ ถ้าจากใดเดี๋ยวเอาพริกงามหน่อยมาเอายาตัวนี้ไปโหลดครับ
อ่านะครับก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรตอนจบนะครับว่านะครับเรามาใช้แบบนี้นะครับมีปัญหาเนี่ยยูนิไลฟ์ไม่ทอดทิ้งนะครับก็จะมาแก้ไข
ครับ ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะครับเพื่อให้ประสบผลสำเร็จวันนี้ก็ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับผม
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ